สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ญาณิศาการ์เด้นจะพามารู้จักดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ที่คนภาคอีสานจะรู้จักดีนะคะ เรียกว่าดอกจานนะคะ หรือว่าภาษาไทยเรียกว่าดอกทองกวาวนะคะ ต้นทองกวาว จะออกดอกตอนเดือนกุมภานะคะ กุมภาไปหามีนานะคะ ใบเขาจะร่วงหมดแล้ว ถึงจะออกดอกเป็นช่อนะคะ ออกเป็นช่อสีส้มสีแสดนะคะ สวยมากนะคะ ซึ่งจะออกตามท้องไร่ท้องนาในภาคอีสานนะคะ ส่วนมากจะเห็นที่ภาคอีสานนะคะ เห็นไหม ดอกจะสีส้มสวยมาก ดอกทองกวาวนะคะ นี่จะออกแบบนี้ ช่อเล็กๆจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ แล้วก็จะบานบานมานะคะ ถ้าสมัยเป็นนักศึกษานะคะ จะมีดอกบานอยู่หน้าตึก แล้วจะถึงฤดูกาลสอบนะคะ สอบปลายภาคก็จะมา นี่นักศึกษาทุกคนจะรู้เลยว่า อันนี้คือสอบกลางภาค สอบปลายภาคจะมาแล้วนะคะ สวยไหมคะ สวยไหมคะท่านผู้ชม สวยมาก เห็นไหมคะ ค่ะ วันนี้ก็จะพามาแนะนำแค่นี้นะคะ เดี๋ยววันหลังจะพาแนะนำดอกไม้สวยๆอย่างอื่นอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ